สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนะครับข่อยบอกเจ้าแล้วสิครับ โอ้โห ไอ้โล้น ไอ้โล้นบอกว่าไอ้โล้นจะไปร้องเรียนพี่ พี่อะไรพี่ศูนย์หนึ่ง จะไปร้องเรียนพี่อนุโบท เหรอ มึงจะไปร้องเรียนพี่อนุวัฒน์หรือว่าไง อนุโบทคืออนุวัฒน์ใช่ไหมหรือว่ายังไง เขาทำมากี่ปีแล้ว ประสบการณ์เขาทำมากี่ปีแล้วพี่อนุโบทอ่ะพี่อนุวัฒน์ที่มึงพูดเนี่ย นะเขาไม่มีช่องโหว่มึงร้องเรียนหรอก ก็จะไปจะหาแดกไปร้องเรียนอีกแล้วหาค่าน้ำมันอีกแล้ว ใช่ปะ จะหาหาช่องทางไป ร้องเรียนเขาเพื่อขอเงิน เอฟ ซี อีกแล้ว ไม่เข็ดเลยโดนจระเข้ตบไม่เข็ดเลยฮะ นะ เออถ้าเขาผิดอ่ะร้องเรียนไปเลย นะครับไม่ว่าหรอก แต่การที่มึงไปร้องเรียนที่เรือนจำนะมันไม่สมควรเขาอยู่ข้างในแล้ว เออจริงป่ะแล้วครั้งนี้นะครับมึงจะไปร้องเรียนองค์ลานองค์ปู่อีกแล้วเขาจัดงานบวงสรวงกัน มึงฟังกูนะ มึงไม่ได้แดกเขาหรอก กูจะบอกมึงแค่นี้แหละ นะ กูพูดเนี่ยให้มึงคิดให้มึงเอาสมองคิด นะ มึงไม่ได้กินพี่อนุโบทหรอก นะพี่อนุวัฒน์หรอก เขาขออนุญาตหมดทุกอย่างถูกต้องหมดแหละ เออแล้วปีนี้ตักไข่ไม่มีหาแดกตักไข่แหละเนี่ยไอ้สัตว์ นะมาหาลูกมาหามาหาพ่อนี่ลูก มาหาพ่อนี่ลูก มาหาพ่อนี่ลูก ฮะ มาหาพ่อนี่ลูก โอ้โหไอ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 หน้ากระลอยหม่อย มึงจะไปร้องเรียนลานองค์ปู่มึงฟังกูให้ดีๆนะหลวงปู่จะ บอกมึงให้นะเขาทำงานกันเป็นระบบ ใช่ปะ เอามา
ครับพี่ใช่ไหมครับดูให้ผมหน่อยจ้ะ
ครับ ได้ครับผมครับ
ครับผม
นะครับนะเขาเติมมันเต็มถังพันแปดเนี่ยขายของเนี่ยไอ้พี่ครับเนี่ยขายของเงินขายของค่าน้ำมัน เนี่ยพันแปดเต็มถัง เต็มเอียดนะยาวๆถึง ถึงนู่นเลย นะครับเนี่ยเนี่ยขายของก็เหนื่อยต้องมาเสียค่าน้ำมันค่าน้ำมันนะพี่ เมื่อไรก็ทำเพื่อ ทำเพื่อ ความถูกต้อง นะครับ ไปเดินทางต่อ ครับตอนนี้อยู่นี่แหละครับนะสระบุรี นะครับอ่ะ ฟังให้ดีๆ เอฟ ซี ครับ โล้น มึงจะไปร้องเรียน ลานพญานาคเหรอ มึงจะไปร้องเรียนลานพญานาคเหรอ มึงร้องเรียนเขาไม่ได้หรอกมึงฟังไว้ดีประสบการณ์เขามี เข้าใจปะ เขาทำมากี่ปีแล้วมึงร้องเรียนเขาได้บ้างกูถามแค่นี้พอ นะ เขาทำมากี่ปีแล้วมึงร้องเรียนเขาได้บ้าง นะ เออ มึงร้องเรียนอะไรเขาไม่ได้หรอกเข้าใจปะ นะ มึงร้องเรียนเขาไม่ได้หรอกกูบอกไว้ให้ เขาขออนุญาตมึงทุกอย่างแหละ เข้าใจปะ มึงก็หาเรื่อง หาเรื่องหาราวหาคอนเทนต์ นะครับ ตอนนั้นไปร้องเรียนวิศวะที่กุดเรือคำไปถึงไหนแล้วล่ะ ทำอะไรเขาได้ไหม ฮะ ทำอะไรเขาได้ไหม มึงไปร้องเรียนกุดเรือคำเนี่ยกูถามว่าทำอะไรเขาได้ไหมวิศวงวิศวะออกบงออกแบบทำอะไรเขาไม่ได้เขาขออนุญาตหมด เขามีวิศวงวิศวะตอนตอนนั้นน่ะ เออ แล้วทีนี้งานองค์ปู่เขาขออนุญาตหมด นะขออนุญาตการใช้เสียง นะครับเออ ขออนุญาตเทศบาลเทศบาลเขาขอหมดนะ จริงป่ะเออเราก็ขอได้การจัดงานกฎระเบียบมันมีหมดแหละการใช้แสงสีเสียงเราต้องขออนุญาตที่ไหนเทศบาล ถ้ามีพลุก็ไปขอขออนุญาตเขา เข้าใจไหม เออ นะครับ เราเราจะจัดตะลงตลาดเราก็ขออนุญาตทุกอย่าง เออแล้วปีนี้คอยดูนะ บึ้มบั้ม จริงๆลุงไม่อยู่งานก็ยิ่งใหญ่เหมือนเดิม มึงไม่ต้องมาพูดหรอกว่าพ่อพระเอกไม่อยู่แล้วงานจะก้อยไหมอะไรไหมมึงไม่ต้องกลัวหรอกชาวบ้านเขามาร่วมงานเต็มที่ ชาวบ้านกุดเหลือคำชาวบ้านสอนฤาษีชาวบ้านห้วยน้ำเที่ยง นะครับแล้วก็ชาวบ้านใกล้เคียงจำปาดง นะครับเออเขามาร่วมงานเต็มที่มึงไม่ต้องกลัวหรอกมึงไม่ต้องห่วงหรอก เข้าใจปะเออ ฝากไว้ให้คิดด้วยนะครับฝากไว้ให้คิดพิจารณา นะครับคนเนี่ยเยอะแยะเหมือนเดิมมึงไม่ต้องกลัวหรอก นะ แต่ เวจะไปร้องเรียนเรื่อง เขาจัดงานบวงสรวงเอ่อถ้าคุณทำไม่ผิดคุณไม่ต้องกลัวนะครับไม่ต้องกังวลนะครับผมไม่ร้องเรียนหรอกครับ ถ้าคุณทำถูกนะแต่ถ้าคุณทำพลาดเมื่อไหร่นะ ถ้าคุณจำทำทำพลาดเมื่อไหร่คุณเจอผมนะเออนะครับจิตหดหู่จิตหดหู่ ไม่ใช่เพราะจิตหดหู่เหรอหมาตัวไหนไปลำฉลองแสนทรัพย์เย้ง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 เอาผลไม้ไปถวายหมาตัวไหนมึงจำได้ไหม ฮะจิตหดหู่จิตหดหู่ นะ หมาตัวไหนไปลำหน้ามึงจำได้ไหมไอ้โลนไอ้ชาติหมา นะ กูถามมึงหน่อย ฮะ โอ้ยเวน ฝากไว้ให้คิดนะครับ นะฝากไว้ให้คิด เออ เพราะฉะนั้น ทุกท่านครับ วันนี้นี่สิครับมันก็หาเรื่องครับ มันก็หาเรื่องครับสินะมันก็หาเรื่อง หาเรื่องหาราวนี่สิครับ หาเรื่องหาราวอะไรครับ จะร้องเรียนหาค่าน้ำมัน เอฟ ซี ฟังผมนะงานนี้คนมาตึม นะ เออคนมาตึมเพราะเขาศรัทธา เออแล้วแม่นางเอกเขาก็ยกฟ้องเขาคือผู้บริสุทธิ์แล้ว ชาวบ้านน่ะนะครับนะ เขาก็ติดตามข่าว เข้าใจป่ะเออแล้วเขาก็สงสารแม่นางเอกคอยดูงานเนี้ย นะแล้วอิสระจัดทัวร์ไปโอ้โห บึมบัมซัมเบ้ เอฟ ซี ก็โอ้โหนะครับร่วมอกร่วมใจกัน แล้วมีแม่ผู้ใหญ่ใจดีนะครับทุ่มทุนให้อีกโอ้โห งานนี้อลังการงานสร้าง นะ อย่างพวกมึงคงไม่มีบารมีทำได้อย่างนี้หรอกเข้าใจป่ะเออ พวกมึงทำได้แค่หมาเห่าใบตองแห้ง รู้จักคำว่าหมาเห่าใบตองแห้งไหม เออจะไปร้องเรียนพี่อนุวัฒน์พี่อนุวัฒน์เขารอบคอบ เออเขาทำงานรอบคอบพี่อนุวัฒน์อ่ะมึงอย่าไปร้องเรียนเขาเลย อนุโบทที่มึงพูดคืออนุวัฒน์ใช่ไหมล่ะไอ้สัตว์อนุโบทไอ้เหี้ย มึงเข้าใจตั้งชื่อนะไอ้สัตว์ ไอ้เวร อนุวัฒน์เป็นอนุโบทกูแล้วเหนื่อยใจกับมึงชิบหายเลยนะ นะครับเออ เออนะคุณลุงอนุวัฒน์เนี่ยนะเขาทำงานเขาทำรอบคอบ เออเขาทำมากี่ปีแล้วนะครับปีนี้ปีที่สี่แล้ว เข้าใจป่ะเออ ปีนี้ปีที่สามแล้วสามหรือสี่วะเออนั่นแหละ สาม สี่ เออปีที่สี่แล้ว นะมึงไม่ต้องไปสนใจหรอกนะ <laughs> อนุโบทมึงตั้งชื่อเขาไอ้สัตว์ อ่ะโอเคนะครับนิทาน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 